หากใครที่ทันยุค เก้าสิบ น่าจะจำกันได้ว่าอีกหนึ่งแนวเกมที่ฮิตมากๆ คือแนว Beat 'em up หรือตะลุยด่านที่จะสนุกมากๆ เมื่อแบ่งจอยกันเล่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยุคเกม แปด บิต สิบหก บิต หรือตู้เกมอาร์เคดในยุคนั้น แต่ก็ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา เมื่อยุคของ ทรี ดี Polygon มาถึง และอีกหนึ่งเกมที่ดังสุดๆในยุคนั้น ทั้งตัว comic เองและตัวเกม คือ Teenage Mutant Ninja Turtles หรือในบ้านเราจะเรียกกันว่าขบวนการนินจาเต่า ที่ทั้งธีม ตัวละคร และฉากต่างๆ ก็ดูเหมาะเจาะกับเกมแนวนี้มากๆ และแล้วก็ถึงเวลาที่เด็กหนวดทั้งหลาย จะได้ย้อนเวลารำลึกความหลังกันอีกครั้ง กับการกลับมาแบบเคารพต้นฉบับสุดๆ ก็มาดูกันว่าเกมแนวนี้กับเต่านินจาจะได้ไปต่อในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้หรือเปล่าใน
Teenage Mutant Ninja Turtles!
Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge Review เรื่องราวของเกมไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ก็เพียงพอที่จะให้อารมณ์ comic ได้อยู่ โดยจะเริ่มต้นที่สถานีโทรทัศน์ช่อง หก ถูกยึด และทำให้เทพีสันติภาพแปดเปื้อน โดยวายร้ายตัวฉกาจ Shredder และลูกสมุน จึงเดือดร้อนมาถึงแก๊งเต่า อาจารย์หนู และเอพริล นักข่าวสาวสวย ในการตะลุยผ่านด่านทั้ง สิบห้า ด่าน และไถ่เอาสัญลักษณ์สำคัญของอเมริกาคืนมาให้ได้ ตัวเกมจะมีโหมดการเล่นหลักๆ สอง โหมด คือ Story และ Arcade ที่ Arcade นั้นจะให้ประสบการณ์แบบเกมตู้เลย โดยจะมีจำนวนชีวิตที่จำกัด ส่วน Story Mode นั้นจะมาในรูปแบบของ World Map ที่จะมีทั้งความลับที่ซ่อนอยู่ตลอดเส้นทาง และโอกาสในการย้อนกลับไปเล่นด่านเดิมๆซ้ำ นอกจากนั้นใน Story Mode เรายังสามารถอัปเกรดตัวละครด้วยการปลดล็อกท่าใหม่ๆ และเมื่อเป็นเกมแบบ retro ตลอดเส้นทางเราก็จะได้พบเจอกับ Easter Egg มากมาย ทั้งที่เกี่ยวกับนินจาเต่า และ comic เรื่องอื่นๆที่คุ้นเคยในยุคสมัยเดียวกัน แต่แม้ว่าตัวเกมจะให้ความรู้สึก nostalgia มากมาย และมี Replay Value อยู่บ้าง แต่การเล่นในโหมดเนื้อเรื่องหลักแต่ละรอบนั้นใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆ ถึง สาม ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งอาจจะดูว่านานหากเทียบกับเกมอาร์เคดสมัยนั้น แต่เมื่อเทียบกับเกมในยุคนี้ ก็อาจจะดูสั้นเกินไปสักหน่อย แต่ทีมงานเขาก็ยังหาวิธีต่างๆ ใส่เข้ามา เพื่อให้ผู้เล่นอยากจะกลับมาเล่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Challenge ต่างๆ ที่บางอันก็โหดสุดๆ อย่างห้ามถูกโจมตีเลยเป็นต้น ก่อนเริ่มเล่นตัวเกมจะมีการ Tutorial Move หรือท่าต่างๆกว่า ยี่สิบ ท่า ที่รับรองว่ามึนและจำไม่ได้หมดแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเกม Beat 'em up รุ่นเก่า หรือเกมเมอร์รุ่นใหม่ๆ เพราะความคาดหวังคืออยากจะเข้ามารัวปุ่มเพื่อความมันระบายอารมณ์อย่างเดียวเท่านั้น แต่หากเรายินดีเปิดรับจดจำและฝึกฝนในการใช้แล้ว ก็จะช่วยให้การตะลุยผ่านด่านง่ายขึ้น สนุกขึ้น และดูซับซ้อนมากขึ้นกว่าเกม Beat 'em up เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ที่การควบคุมนั้นก็มีตั้งแต่ basic อย่างโจมตี กระโดด และใช้ท่าพิเศษ แต่ก็ตามมาด้วย move ใหม่ๆ อย่าง Dash กระโดด สอง ชั้น เตะหลัง การพุ่งโจมตีด้านบน จับทุ่ม หรือกระโดดโจมตี และอื่นๆ ทำให้การต่อสู้ในเกมที่รวดเร็วอยู่แล้วนั้น ผู้เล่นจำเป็นจะต้องคอยคิดวิธีต่อสู้ และหลบหลีกการโจมตีของศัตรูแต่ละชนิดที่จะไม่เหมือนกันอีกด้วย ที่ต้องจับทั้งจังหวะ เรียนรู้ pattern การโจมตีของพวกมันก่อน ทำให้จุดนี้เองก็ช่วยยกระดับเกม Arcade Beat 'em up แบบคลาสสิกจากสมัยก่อนได้อย่างดี นอกเหนือจากท่าไม้ตายพิเศษที่จำกัดการใช้แล้ว ตัวละครหลักแต่ละตัวใน Shredder's Revenge ยังมีค่าพลังแตกต่างกันด้วย เช่น บางตัวเน้นความเร็วแต่โจมตีเบา หรือบางตัวมีระยะการโจมตีไกลกว่าตัวอื่น เป็นต้น ทำให้ช่วยเพิ่มความหลากหลายในการเล่นและให้อารมณ์ที่แตกต่างกันในการสลับใช้ตัวละครได้อย่างดีเลย ศัตรูส่วนใหญ่ในเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้หลากหลายระดับหนึ่ง ในแง่ของ Move Set แม้ว่าพวกลิ่วล้อส่วนใหญ่จะดูเหมือนกันหมด ต่างกันแค่เปลี่ยนสีก็ตาม แต่วิธีการต่อสู้นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และแน่นอนว่า boss fight ในเกมนี้ยังทำออกมาได้บันเทิงมากๆ ทั้งตัวบอสที่ถูกเลือกมาใส่ในเกม กิมมิคของพวกมัน การโจมตีและลูกเล่นต่างๆ แม้ว่าวิธีจัดการกับพวกมันส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน ก็คือเข้าไปโจมตี ดูจังหวะ แล้วรีบถอยออกมา หลบการโจมตีและหาจังหวะเข้าไปโจมตีใหม่ แต่ก็ถือว่าสนุกตื่นเต้นและท้าทายดีทีเดียว เช่นเดียวกับการต่อสู้ภายในด่านของ Shredder's Revenge ที่นอกจากจะมันสะใจแล้วยังเพลินสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเล่นคนเดียว และจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก หากคุณมีเพื่อนเล่น แน่นอนว่าเกมแนว Beat 'em up นั้นจะสนุกขึ้นหากเล่นหลายๆคน และใน Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge ก็เช่นกัน โดยตัวเกมสามารถรองรับผู้เล่นได้สูงสุดถึง หก คนพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็น local หรือออนไลน์ ที่นอกจากจะช่วยกันต่อสู้ตามปกติแล้ว ยังสามารถให้พิซซ่าเพื่อชุบชีวิต หรือทำ high five กันเพื่อเพิ่มพลังได้อีก งานภาพของ Shredder's Revenge นั้นเรียบง่ายแต่ก็น่าประทับใจ ด้วยการนำเสนอภาพแบบพิกเซล สิบหก บิต เหมือนในยุค Super Famicom บวกกับ art style ของตัวละคร ฉาก สีสัน ที่ให้อารมณ์เดียวกับสมัยนั้น ไปจนถึงแอนิเมชันการเคลื่อนไหว และโทนของเกม ที่มาพร้อมกับ performance หกสิบ เอฟ พี เอส ที่ลื่นไหล สิ่งที่ทั้งให้อารมณ์ retro และร่วมสมัย คืองานเสียงตั้งแต่ soundtrack ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์มันๆ แบบในยุค เก้าสิบ Sound Effect ในแบบ สิบหก บิต แต่ Voice ต่างๆ และคุณภาพเสียงนั้นคมชัด มีมิติ ทำให้ในแง่ของการนำเสนอ จะเต็มไปด้วยอารมณ์ nostalgia อย่างเต็มเปี่ยม หากจะให้เลือกเกมรีเมคที่เป็นแบบ retro สักเกม Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ทั้งความ nostalgia ที่ตัวเกมใส่เข้ามาให้ แต่ก็มี mechanic gameplay สมัยใหม่เพียงพอ ที่เล่นแล้วรู้สึกได้ว่าไม่ได้เชยจนเกินไป แม้ว่าจะมีข้อสังเกตเรื่องความยาวของตัวเกมที่สั้นไปสักหน่อย แต่ด้วยความสนุกบันเทิงที่ capture ความเป็น beat'em up มาได้อย่างเต็มเปี่ยม ผ่านภาพและเสียงแบบ retro แต่คมชัดลื่นไหล และยิ่งหากมีเพื่อนหรือครอบครัวมาแบ่งปันจอย ช่วยกันเล่น ก็จะยิ่งได้ร่วมกันแชร์ความหลัง ผ่าน Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge หรือนินจาเต่าอย่างสนุกสนานแน่นอน และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ